พลเรือเอก พงษ์เทพ หนูเทพ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเก้า อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด เป็นโรงเรียนสหศึกษาแบบอยู่ประจำและแบบไปกลับ รองรับเด็กด้อยโอกาสในบริเวณรอยต่อชายแดนไทยกัมพูชาในภาคตะวันออก สี่ จังหวัดได้แก่ จังหวัดตราด สระแก้ว จันทบุรี และระยอง เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียน สองร้อยสามสิบสาม คน โรงเรียนจัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มุ่งเน้นการเรียนรู้ตามศักยภาพแบบ Active Learning ให้นักเรียนมีทักษะการดำรงชีวิต ทักษะวิชาการที่มีความสอดคล้องกับยุคปัจจุบัน บูรณาการตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ อาทิ โครงงานวิทยาศาสตร์และกิจกรรมนักบินน้อย ของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกิจกรรมวาดภาพจากวัสดุธรรมชาติ ดิน ถ่านและคราม ภาพพิมพ์พฤกษาจากเศษใบไม้ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ที่ชุมชน วัดและโรงเรียน ดำเนินกิจกรรมร่วมกัน เป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์แห่งเดียวในภาคตะวันออกที่ดำเนินกิจกรรมนี้ กิจกรรมทำน้ำมันเหลืองจากสมุนไพรธรรมชาติ ตราทับทิมสยาม ซึ่งเป็นสูตรของจังหวัดตราด ทำจากสมุนไพรท้องถิ่นที่นักเรียนปลูกเอง ภายในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน การทำเบเกอรี่ ขนมต่างๆ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ